หลายคนถ้าคิดถึงแบรนด์ JBL ก็จะคิดถึงลำโพงสีสันสดใส ที่มีไฟประกอบ เน้นกลุ่มวัยรุ่น หรือผู้ใช้ที่ต้องการลำโพงที่มีบุคลิกสนุกสนาน แต่ถ้าเกิดคุณเล่นเครื่องเสียงมานานนะครับ ถ้าเป็นรุ่นแบบรุ่นผมเนี่ยนะฮะ ก็จะรู้จักว่า JBL เนี่ยเป็นลำโพงบ้านที่มีคุณลักษณะโดดเด่นมาก โดยเฉพาะ JBL รุ่น L100 เป็นลำโพงในตำนานรุ่นคลาสสิกนะครับ ซึ่งรุ่นนั้นแหละครับเป็นแรงบันดาลใจในการออกแบบ JBL Authentics ลำโพงไฮเทคแต่มีกลิ่นอายคลาสสิกที่เราจะรีวิวกัน พร้อมกับ JBL Spinner BT เครื่องเล่นแผ่นเสียงตัวนี้อีกด้วยครับ เริ่มต้นจาก JBL Authentics กันก่อนฮะ ออกมาด้วยกัน 3 รุ่น น้องเล็ก JBL Authentics 200 พี่กลาง JBL Authentics 300 และพี่ใหญ่ JBL Authentics 500 อย่างที่เล่าไปครับ ทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยอิงการออกแบบมาจาก JBL L100 จึงมีหน้ากากลำโพงที่มีดีไซน์เป็นปุ่มนูนเป็นเอกลักษณ์เหมือนลูกเต๋า ซึ่งมีชื่อเรียกว่า Quadrex ให้คนที่เคยใช้ลำโพง JBL ตั้งแต่ยุค 70 เนี่ยรู้สึกเหมือนเพื่อนเก่าแก่ที่คุ้นเคยกัน กลับมาให้เราได้สัมผัสกันอีกครั้งหนึ่ง แถมมีการตัดขอบด้วยเฟรมสีทองเหลือง สวยแบบเรโทรอีกด้วยครับ แต่งานดีไซน์เนี่ยถือเป็นเรื่องเดียวที่คลาสสิกครับ อย่างอื่นของลำโพงชุดนี้ไฮเทคหมดฮะ คือทั้ง 3 รุ่นเนี่ยนอกจากจะต่อบลูทูธได้แล้ว ยังเป็นลำโพงอินเทอร์เน็ตอีกด้วยครับ ผู้ใช้สามารถต่อเน็ตไม่ว่าจะผ่าน Wi-Fi หรือว่าสายแลนเข้าที่ด้านหลังของลำโพงทั้ง 3 รุ่นนี้ได้โดยตรงเลยฮะ ซึ่งการที่ JBL Authentics ต่อเน็ตได้เองเนี่ยครับทำให้คุณภาพเสียงดีกว่าลำโพงบลูทูธมากครับ เพราะลำโพงไปคุยตรงกับเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการอย่าง Spotify หรือว่า Tidal ให้ส่งไฟล์เพลงมาเล่นที่ตัวลำโพงโดยตรง ไม่เหมือนลำโพงบลูทูธทั่วไปที่ผู้ให้บริการเนี่ยส่งเพลงมาที่สมาร์ทโฟนฮะและสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ใช้ codec บีบอัดเสียงซ้ำอีกครั้ง เพื่อส่งต่อไปที่ลำโพง คุณภาพเสียงก็เลยลดลง แต่ 3 รุ่นนี้รองรับทั้ง Spotify Connect Tidal Connect และ AirPlay 2 อีกด้วยนะครับ และข้อดีของลำโพง Wi-Fi อีกอย่างคือ สมาร์ทโฟนของคุณทำหน้าที่เป็นเพียงแค่รีโมทคอนโทรลครับ คอยเปิดเพลง เสียงโทรศัพท์เข้า เสียงเตือนไลน์จะไม่ไปดังที่ลำโพงครับ ที่สำคัญหลังที่คุณเปิดเพลงผ่าน Wi-Fi ไปแล้วเนี่ย คุณเอามือถือออกจากบ้านไปลำโพงก็ยังเล่นเพลงอยู่ ไม่มีเพลงหยุด ไม่มีเสียงกระตุกเหมือนลำโพงบลูทูธเพราะเพลงมาจากอินเทอร์เน็ตโดยตรงครับ ไม่ได้มาจากมือถือ เดี๋ยวผมทำอะไรให้ดู นี่คือมือถือ ผมเปิดเพลง เสียงเพลงดัง ผมปิดเครื่อง ปิดไปแล้ว เพลงยังดังอยู่ เห็นไหมฮะ เพราะว่าเพลงมาจากอินเทอร์เน็ตโดยตรง ผมถอดปลั๊ก เพลงก็ยังดังอยู่ เพราะเขามีแบตฮะไม่มีอะไรฮะ อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์อะไรทั้งสิ้นฮะ ลำโพงชุดนี้แต่ละรุ่นต่างกันแค่ 2 เรื่องครับ ก็คือลักษณะของเสียง อันนี้ก็เป็นไปตามขนาดของดอกลำโพงนะครับ อีกเรื่องหนึ่งก็คือแบตเตอรี่ครับ ซึ่ง JBL Authentic 300 เป็นรุ่นเดียวที่มีแบตในตัวฮะ ดังนั้นเขาจึงมีด้ามจับฮะให้เอาไปใช้นอกบ้านได้แบบไม่ต้องเสียบปลั๊ก และสามารถใช้งานได้นานสูงสุด 8 ชั่วโมงเต็มๆครับ ส่วน JBL Authentic 200 และก็ 500 นี้ นี่คือลำโพงบ้านเลยครับ ต้องเสียบปลั๊กเท่านั้นจึงจะใช้งานได้ แล้วลำโพง 3 รุ่นนี้มีสเปคด้านเสียงต่างกันยังไงครับ เริ่มจาก JBL Authentic 200 ตัวเล็กหน่อย ก็เลยมีแค่ดอกลำโพงเสียงแหลม 2 ตัว และ Woofer 1 ตัว พร้อม Passive Radiator กำลัง 90 วัตต์ครับ พอตัวเล็กดอกลำโพงเล็ก เสียงก็เลยไม่หนักแน่นเท่า JBL Authentic 300 ที่แม้มีดอกลำโพง 3 ตัวพร้อม Passive Radiator เหมือนกัน แต่ใส่ดอกลำโพงขนาดใหญ่กว่าครับ ก็เลยให้กำลังเสียงถึง 100 วัตต์ คราวนี้มาถึงพี่ใหญ่ครับ JBL Authentics 500 ประกอบด้วยดอกลำโพงเสียงแหลม 3 ตัว เสียงกลางอีก 3 ตัว เสียงต่ำอีก 1 ตัว สรุปแล้วลำโพงนี้มีถึง 7 ตัวนะฮะ แบบไม่ต้องพึ่ง Passive Radiator เลย ให้กำลังสูงถึง 270 วัตต์ ห้องใหญ่ ๆ ก็เอาอยู่ครับ เราจะมาทดลองฟังเสียงไปพร้อมๆกันนะครับ ผมก็บันทึกเสียงไว้เพื่อให้คุณผู้ชมสามารถติดตามฟังไปพร้อมๆกันได้นะครับ เราจะเลือกใช้เพลงที่เปิดแล้วไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์นะครับ เปิดจาก YouTube Music เหมือนกันทั้ง 3 รุ่น โดยจะเริ่มจากน้องเล็กก่อนนะครับ Authentics 200 ฟังดูแล้วเนี่ยสิ่งแรกที่โดดเด่นมากแล้วก็ได้ยินชัดมากทั้งที่เป็นลำโพงตัวเล็กนิดเดียวอย่างนี้นะครับ ก็คือเสียงเบสครับ สมกับที่ JBL อยากให้ได้บรรยากาศแบบลำโพงเรโทรนะครับ เพราะว่าเสียงเบสให้ความอบอุ่นมากนะครับ เสียงเบสมาแบบเรโทรจริงๆ ทั้งที่เปิดเนี่ยเป็นเพลงแบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยกลางกับแหลมก็มาครบโดยที่มีเบสโอบอุ้มอยู่ตลอดเวลานะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งนะฮะว่าเพลงที่เปิดเนี่ยเป็นเพลงแบบสไตล์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ แต่รู้สึกได้ถึงความเป็นเบสที่มีความอบอุ่น อ้วนหนักนะฮะแบบเบสแบบอนาล็อกเลยทีเดียว เดี๋ยวจะลองขยับไปฟังกันที่ตัวพี่รองนะครับ ด้วยเพลงเพลงเดียวกัน เปิดจากแหล่งเดียวกันนะครับ เป็น YouTube Music โอเค นี่คือ Authentics 300 ครับ ที่น่าสนใจคือผมว่า character เสียงมาในทิศทางเดียวกันฮะเพียงแค่ว่าความดังนะเพราะกำลังขับเนี่ยของตัว 300 เนี่ย เยอะกว่าตัว 200 นิดหน่อยนะฮะก็เลยทำให้เราได้ยินรายละเอียดของเสียงโดยเฉพาะกลางกับแหลมเนี่ยชัดเจนยิ่งขึ้น คราวนี้เดี๋ยวเราจะขยับมาฟังเสียงจากพี่ใหญ่ตัว 500 ดูบ้างนะครับ เมื่อกี้ลืมบอกไปฮะว่าในการเปิดทั้ง 3 รุ่นนี้เราปรับ EQ นะครับคือการปรับเสียงทุ้มแหลมเนี่ยเป็นแฟลตหมด ทั้ง 3 รุ่นเลยนะครับ เราจะได้ฟังเทียบกันให้ชัดเจน เพลงเดิมครับ แต่คราวนี้ขยับมาที่พี่ใหญ่ Authentics 500 ครับ จำนวนดอกลำโพงส่งประสิทธิภาพออกมาให้เราเห็นได้ชัดเลยนะครับ ก็คือในแง่รายละเอียดของเสียง เราจะได้ยินรายละเอียดบางอย่างที่เมื่อกี้ตอนฟังจากรุ่นเล็กกว่าเนี่ยอาจจะได้ยินแต่ไม่ชัดเท่านะครับ เสียงเคลียร์ขึ้น ได้ยินกลางแหลมมาแบบครบครัน อาจจะเรียกได้ว่ามากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่า character เสียงก็ยังคงไปในทิศทางเดียวกันฮะคือดังนั้นเนี่ยรสนิยมในเรื่อง character เสียงเนี่ยไม่ใช่ปัจจัยที่คุณจะเลือกลำโพง 3 รุ่นนี้ว่าควรจะเป็นรุ่นไหนเลยนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นปัจจัยในการที่คุณจะตัดสินใจว่าควรจะเลือกรุ่นไหนเนี่ยผมว่าอย่างแรกเลยแน่นอนครับคือ งบประมาณฮะเพราะ 3 รุ่นนี้ราคาไม่เท่ากันนะครับพี่ใหญ่ก็จะแพงกว่าน้องเล็ก แต่อีกเรื่องหนึ่งที่ผมว่าสำคัญกว่าก็คือ สภาพการใช้งานครับถ้าเกิดห้องที่คุณจะใช้ฟังค่อนข้างเล็ก ผมแนะนำให้ใช้ตัวเล็กก็พอครับ character เสียงไม่ต่างกันฮะแล้วก็ ถ้าคุณเอาลำโพงรุ่นใหญ่อย่าง 500เนี่ยไปฟังในห้องเล็ก ในที่สุดคุณก็ต้องเปิดเบาฮะพอเปิดเบาปั๊บ คุณก็จะใช้ประสิทธิภาพของตัว 500 นี้ได้ไม่เต็มที่อยู่ดี ในทางตรงกันข้าม ถ้าคุณต้องใช้ในห้องที่มีขนาดใหญ่นะครับ ตัวเล็กคุณก็ต้องเปิดดังขึ้น ซึ่งพอเปิดดังขึ้นเนี่ยในแง่รายละเอียดเนี่ยก็จะแพ้ตัวใหญ่ที่เขาออกแบบมาให้ขับเสียงดังๆ ใช้กับห้องใหญ่ ๆ หรือในกรณีที่คุณจำเป็นต้องใช้ลำโพงแบบที่สามารถ ต้องใช้ในการเคลื่อนที่ไปมาไปฟังนอกสถานที่บ่อยๆ ตัว 300 ก็เป็นตัวเลือกที่ชัดเจนที่สุด เพราะว่ามีแบตเตอรี่ใช้งานได้ 8 ชั่วโมง อีกปัจจัยหนึ่งถ้าคุณเป็นคนสนใจในเรื่องเทคโนโลยีขั้นสูงสุดทันสมัยที่สุดนะครับ ตัว Authentics 500 เป็นรุ่นเดียวใน 3 รุ่นนี้ที่รองรับไฟล์เสียงในแบบ Dolby Atmos นะครับ ซึ่งถ้าเกิดคุณสนใจอยากจะฟังเพลงที่ให้คุณภาพเสียงแบบ Dolby Atmos คุณต้องใช้ Authentics 500 เท่านั้น เนื่องจากลำโพงทั้ง 3 รุ่นเนี่ยให้คุณภาพเสียงแบบลำโพงบ้านเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยจะให้คุณภาพเสียงแบบเต็มประสิทธิภาพ การเลือกตำแหน่งที่ตั้งของลำโพงก็สำคัญนะครับ อย่างโต๊ะตัวนี้ผมบอกได้เลยว่าจริง ๆ แล้วยังไม่ค่อยเหมาะที่จะใช้กับลำโพง โดยเฉพาะรุ่นใหญ่นี้ด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะว่ามันไม่มีความมั่นคงเพียงพอ ยิ่งคุณตั้งอยู่ในพื้นนะครับที่มั่นคง มีความไม่เคลื่อนไหวไม่วูบวาบไม่สั่นไหวง่ายเนี่ยนะครับ คุณภาพเสียงจากลำโพงทั้ง 3 ตัวนี้จะดียิ่งขึ้น ดังนั้นเมื่อจะเอาไปใช้นะครับ เลือกที่ตั้งให้ดีครับ หรือบางทีอาจจะต้องค่อยๆ หามุมจนกว่าจะเจอ sweet spot และนั่นคือจุดที่ตั้งลำโพงที่เหมาะสมกับ character เสียงแบบที่คุณชอบ จบเรื่องเสียงแล้วมาดูเรื่องที่ลำโพง 3 ตัวนี้เหมือนกันต่อครับ นั่นก็คือส่วนควบคุมลำโพงด้านบนครับ เป็นแป้นหมุนแบบดิจิตอลเวลาหมุนก็จะมีไฟขึ้นนี่แบบนี้นะฮะ ถ้าเราเร่งเสียงจากมือถือไฟแสดงระดับเสียงก็จะเปลี่ยนตามด้วยเช่นเดียวกัน หรือถ้าเราปรับ EQ ปรับทุ้มแหลมนะครับ เดี๋ยวลองทำให้ดูนะครับ อันนี้คือหน้าจอของแอปจาก JBL ซึ่งเราสามารถปรับเสียงจากแอปก็ได้ ปรับเสียงจากตัวลำโพงก็ได้ ถ้าเราปรับเสียงแหลม จะเห็นได้ว่า กราฟิกของกราฟเสียงแหลมก็จะขึ้นตาม ถ้าเราลดเสียงแหลม กราฟก็จะลดลงด้วย หรือในทางตรงกันข้าม เราไปปรับให้มันกลับมาเป็นแบบ flat นะฮะ ไฟที่ตัวลำโพงก็จะกระพริบขึ้นด้วยเพื่อจะบอกว่าเขารับรู้กันแล้ว ปรับตามที่แอปสั่งมานะครับ เราก็เลยไม่จำเป็นต้องเดินไปหมุนที่หน้าเครื่องตลอดเวลาปรับจากแอปก็ได้ ส่วนปุ่มบลูทูธอันนี้ก็นี่แหละครับ ตรงตัวฮะกดเพื่อเชื่อมบลูทูธแต่ถ้าเป็นไปได้ผมแนะนำให้เชื่อมผ่าน Wi-Fi ครับ เสียงจะดีที่สุดครับ มาถึงอีกปุ่มหนึ่งบนหน้าปัดของลำโพงทั้ง 3 รุ่นที่ไม่เคยเห็นที่ไหนครับ ปุ่มเป็นรูปหัวใจ เห็นครั้งแรกบางคนอาจจะมองหา อ้าว มีหัวใจแล้ว แล้วไลค์กับแชร์อยู่ไหน ไม่ใช่ครับ ปุ่มนี้เรียกว่าปุ่ม Moment ฮะ เป็นฟังก์ชันที่ผมไม่เคยเห็นจากลำโพงยี่ห้ออื่นมาก่อน เพิ่งเห็นเป็นครั้งแรกที่ Authentics เนี่ยนะครับทั้ง 3 รุ่นนะครับ มันคืออะไรครับ Moment หลักการง่ายๆเลยครับ คุณสามารถที่จะ save playlist เอาไว้ที่ปุ่ม Moment นี้ และเมื่อกดปุ๊บ playlist นั้นจะถูก play ออกมาในแบบที่คุณตั้งไว้ทุกประการนะฮะไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เลือกไว้ ความดัง ความยาวเล่นไปครึ่งเพลงแล้วหยุดเลยได้หมดนะฮะยกตัวอย่างเช่น วันนี้เรารู้แล้วเราชวนหญิงมาบ้านนะฮะเราอยากที่จะให้การรับรองอย่างดี สร้างบรรยากาศที่โรแมนติกให้เธอประทับใจ เราก็เลยสร้าง playlist moment แบบโชว์หญิงแล้วกันนะฮะเก็บเอาไว้ ซึ่งเวลาตั้งก็ต้องเข้าไปที่แอป JBL One ฮะแล้วก็เข้าไปตั้งไว้นี่ก็จะมีฟังก์ชันที่ชื่อว่า Moment นะครับคุณกด Setting คุณก็สามารถตั้งได้นะฮะเนี่ย Auto Off นะฮะคืออยากจะให้เล่นไปยาวแค่ไหนแล้วค่อยหยุดนะครับ Volume ดังเท่าไหร่ เพลงก็เป็น playlist ที่คุณสร้างขึ้นมาเชื่อมต่อกับบริการสตรีมมิ่งที่คุณใช้อยู่นะครับและเมื่อคุณตั้งไว้เรียบร้อยแล้ว ถึงเวลาเปิดประตูเชิญหญิงเข้ามาที่บ้านแล้ว เราสร้างบรรยากาศทันทีด้วยการกดปุ่มหัวใจนี้ปัง โอ้โห หญิงก็จะประทับใจทันที แต่จริงๆแล้วนั่นก็คือวัตถุประสงค์ของ moment แหละครับ คุณอาจจะเลือกใช้เวลาที่กลับจากงานเหนื่อยๆ ตั้ง moment แบบเพลง relax ให้คุณได้งีบหลับสักครู่หนึ่ง หรือตั้งเอาไว้สำหรับตอนเช้าอยากให้กระปรี้กระเปร่าก่อนออกไปทำงาน ก็ตั้ง moment แบบกระปรี้กระเปร่าไว้นะครับ ทั้งหมดนี้คุณสามารถทำได้ผ่านแอป JBL One นะครับ แต่ปุ่ม moment นี้ไม่รองรับ Spotify นะครับ คุณสามารถใช้งานได้กับ playlist ของ Tidal Qobuz Amazon Music Calm Radio Napster TuneIn และ iHeartRadio ซึ่งเราก็สามารถเซตบริการเหล่านี้ให้เล่นตรงจากแอป JBL One ไปที่ลำโพงได้ด้วยครับ ไม่ต้องไปเปิดแอปแยกอีกก็ได้ โอ้ง่ายจัง moment หนึ่งนะครับ ใช้เปิดตอนแมนยูยิงประตูได้ หรือแมนยูโดน 7-0 แล้วลำโพงทั้ง 3 รุ่นมีอะไรที่ไฮเทคอีก มันมีระบบ Automatic Self Tuning ด้วยครับ คือลำโพงเนี่ยจะใช้ไมโครโฟนในตัวฟังเสียงที่สะท้อนกลับมา เพื่อจูนลักษณะเสียงให้เหมาะกับพื้นที่ที่วางที่สุด เราจึงไม่ต้องไปปรับ EQ เองเสมอไปนะฮะ เพราะลำโพงเนี่ยก็ช่วยจูนเสียงอัตโนมัติให้อยู่แล้ว เมื่อลำโพงมีไมโครโฟนแล้วต่อ Wi-Fi ก็แล้ว ก็แปลว่าเราสามารถเรียกผู้ช่วยอัจฉริยะอย่าง Google Assistant หรือ Amazon Alexa มาใช้งานได้ด้วยครับ ซึ่งเปิดใช้งานได้พร้อมกันทั้งคู่อีกต่างหากฮะ สลับเรียกกันจาก 2 ค่ายเลย เดี๋ยวก็ Google เดี๋ยวก็ Alexa สามารถให้เขาช่วยเราพร้อมๆกันก็ยังได้นะครับ แต่ว่าในเมืองไทยก็คงเน้นใช้ Google Assistant มากกว่า เดี๋ยวผมจะลองใช้งานให้ดูครับ Google Play Rock Music
Okay, here's a Spotify playlist called Rock Classics.
Great. ว้า The Eagles ครับ เป็นร็อกที่คลาสสิกจริงๆ Good choice เก่งมาก Google คือเราสั่งเขาเปิดเพลงก็ได้ หรือเราอยากได้ information เกี่ยวกับเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนะฮะ เราก็ถามได้เช่น Google what is Big Mountain Music Festival ตอบดีๆนะเว้ย ตอบดีๆนะเว้ย
Here is some information about Big Mountain Music Festival. Big Mountain Music Festival is a music festival held in Nakhon Ratchasima, Thailand.
ฮะบอกแค่นี้เหรอ โอเคได้โอเคก็โอเคก็ให้ข้อมูลได้ดีนะครับ ซึ่งถ้าบ้านคุณเซตระบบ IoT เอาไว้ ก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงกับ JBL Authentics ได้เลยนะครับ จะเปิดปิดไฟพัดลมแอร์ได้หมดเลยครับ เพราะว่ามันคือการสั่งตรงกับ Google หรือ Amazon เลย เดี๋ยวจะลองให้ดูนะครับ Google ปิดไฟ ปิดดิปิดปิด
Sorry, I didn't understand.
ฮะ เฮ้ยปิดปิดอยู่ไม่ต้อง understand เด็กฝึกงาน understand ก็ใช้ได้ครับจริงๆ เราสามารถตั้งภาษาให้เราสั่งงาน Google เป็นภาษาไทยก็ได้ แต่ถ้าคุณห่วงความเป็นส่วนตัว ไม่อยากให้มันฟังเสียงเราตลอดเวลา ไม่รู้เอาเสียงเราอะไรไปใช้อะไรหรือเปล่า ก็มีสวิตช์ปิดไมค์อยู่นะครับ อยู่ที่ด้านหลังเครื่องแล้วก็ง่ายๆเลยครับ ปึ้ง เรียบร้อย มีไฟขึ้นเตือนว่าคุณได้ปิดไมค์ไปแล้ว แต่ถ้าคุณปิดไมค์แน่นอนครับ คุณก็จะเรียกผู้ช่วยไม่ได้ และฟังก์ชัน Automatic Self Tuning ก็จะไม่ทำงานด้วย เพราะลำโพงมันไม่ได้ยิน สุดท้ายฟังก์ชันที่คนเล่นเครื่องเสียงอยากได้อย่าง Multi Room ก็มีใน JBL Authentics ทุกรุ่นเช่นเดียวกันครับ คือเราสามารถที่จะเปิดเพลงเดียวกันออกหลายลำโพงในหลาย ๆ ห้องพร้อม ๆ กันผ่าน Wi-Fi ครับ เดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับ เช่นตอนนี้ผมเปิดเพลงจาก YouTube Music นะครับ และก็ตั้งให้มันเปิดพร้อมกันทั้ง 3 ลำโพงนะครับ เมื่อสักครู่นี้ก็จะเห็นได้ว่าเสียงเนี่ยออกทั้ง 3 ลำโพงพร้อมๆกัน ถ้าเราเอาลำโพงทั้ง 3 วางไว้ในห้องต่างๆ ก็แปลว่านี่แหละฮะคือระบบ Multi Room แล้ว วิธี setting ก็ง่ายๆนะฮะ สมมุติเราอยากจะปิดบางห้องเราก็แค่ทำอย่างนี้ฮะนี่นะครับ เข้าไป ตรงนี้จะเห็นได้ว่ามันขยายออกมาเป็นลำโพง 3 ตัว เปิดพร้อมๆกันอยู่นะฮะ ทั้ง 500 200 แล้วก็ 300 ผมปิดตัวใหญ่ก่อนเลย ตอนนี้ก็เหลือ 2 ตัวนี้นะครับ ผมปิดตัวกลางก็จะเหลือแค่ 200 นะฮะ ใช้งานง่ายมาก หรือปิดตัว 200 ด้วยนะก็หมดแล้วฮะ ที่สาธิตไปสักครู่นี้ผมใช้ AirPlay 2 ของ Apple นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณใช้มือถือ Android ก็เข้าไปเซตผ่านแอป Google Home เพื่อใช้งานผ่าน Chromecast ก็ได้ครับ ไม่จำกัดว่าต้องเป็นลำโพงของ JBL ด้วยนะครับ คุณสามารถเชื่อมทุกลำโพงที่รองรับ AirPlay 2 Chromecast หรือ Alexa Multi Room Music ได้เลยครับ มาพูดถึงเครื่องเล่นแผ่นเสียง JBL Spinner BT กันบ้างครับ หน้าตาก็ดูดีนะฮะ ดูมีรสนิยม มี 2 สีให้เลือกครับ ถ้าอยากได้แบบคลาสสิกก็แบบนี้ฮะ คือเป็นสีดำแล้วก็มีสีทองอยู่ที่ตัว Turntable นะครับ แต่ถ้าเกิดวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อยนะฮะ ก็สามารถเลือกเป็นสีดำกับส้มได้ ซึ่งอันนี้ก็สี JBL ก็ซะด้วยครับ โดย JBL Spinner BT เนี่ยเป็นเครื่องเล่นแผ่นเสียงแบบครบจบในตัวฮะ มี Phono Preamp มาให้เรียบร้อยแล้ว สามารถเสียบสายต่อออกลำโพง Active อย่าง JBL Authentics นี้ได้เลยฮะ หรือถ้าจะต่อแบบไร้สายก็รองรับ Bluetooth 5.2 พร้อม aptX HD Codec ทำให้ถ้าเชื่อมต่อกับลำโพงที่รองรับ aptX HD ก็จะทำให้ได้เสียงดีขึ้นกว่าการเชื่อมต่อปกติด้วยนะครับ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดู เราจะใช้แผ่น Anatomy Rabbit ขออนุญาตด้วยนะครับ Anatomy Rabbit เดี๋ยวเพิ่งมาดูดเสียงกันนะ ขอฟังแป๊บเดียวนะฮะ Thank you. ตัวหัวเข็มของเครื่องเล่นนี่เขาก็ให้เป็นหัวจาก Audio Technica นะครับ รุ่น ATN 3600L มา ซึ่งถือได้ว่าให้หัวเข็มที่คุณภาพค่อนข้างดีมาเลยครับ แต่ถ้าเกิดยังไม่พอใจคุณสามารถอัปเกรดเปลี่ยนหัวเข็มให้เป็นรุ่นที่เทพกว่านี้อีกก็ยังได้ครับข้อสังเกตของเรากับ JBL Authentics นะฮะคือมันรองรับ Bluetooth Codec แค่ SBC ตัวมาตรฐานเท่านั้นครับ แม้ว่าการใช้งานปกติเราอาจจะไม่ค่อยได้ใช้ Bluetooth เพราะลำโพงทั้ง 3 ตัวเนี้ยเขาออกแบบมาเป็นลำโพงบ้านครับ ที่จะเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ในบ้านตลอด แต่สำหรับรุ่น 300 ที่มีแบตยกออกไปใช้นอกบ้านได้ เราก็เลยมีโอกาสได้ใช้บลูทูธมากกว่ารุ่นอื่น ซึ่งอันเนี้ยก็เลยเป็นเรื่องน่าเสียดาย ที่ไม่ได้รองรับอย่างน้อยก็สัก AAC Codec ซึ่งจะทำให้มีเสียงที่ดีขึ้นอีกระดับหนึ่งครับ รีวิวที่ดีต้องมีราคาครับ เริ่มต้นจากกลุ่มลำโพงกันก่อนเลยครับ JBL Authentic 200 14,900 บาท JBL Authentic 300 19,900 บาท และ JBL Authentics 500 27,900 บาทครับ ส่วนเครื่องเล่นแผ่นเสียง JBL Spinner BT อยู่ที่ 19,900 บาท สามารถหาซื้อได้แล้วที่โชว์รูมมหาจักรทุกสาขา ร้าน Sound City ทุกสาขา ร้าน Dream Theater และร้านตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศ ลองสอบถามตัวแทนจำหน่ายดูนะครับ และนั่นก็คือการรีวิวลำโพงชุดล่าสุดจาก JBL ครับ Authentics 200 300 500 รวมไปถึงตัว Spinner BT เครื่องเล่น Turntable รุ่นล่าสุดจาก JBL ด้วยนะครับ เลือกใช้ให้เหมาะกับสภาพใช้งานของคุณครับ อย่างที่ผมบอกไป character เสียงค่อนข้างใกล้เคียงกันนะครับ เสียงโทนอุ่นนำมาเลยทีเดียวกลางแหลมก็มาครบนะครับ สภาพห้องของคุณ ขนาดของห้องของคุณ คุณเป็นคนชอบหิ้วลำโพงไปฟังนอกบ้านบ่อยไหม ทั้งหมดนี้คือปัจจัยที่จะทำให้คุณเลือก Authentics รุ่นที่เหมาะกับคุณที่สุดครับ